พรุ่งนี้ใครแต่งหน้าให้เป็นเราไม่เคย เดี๋ยวอันตรายก็ได้ ถ้าคิวมานอนไง เธอดูตอนแต่งหน้าไหม ถ้าคิวตื่น นี่พ่อกับโมเดลกำลังมานอนที่โรงแรมแต่ว่านอนคนละห้อง เช้าค่ะ ไม่รับปากนะ ฉันจะมีครอบครัวแล้วว่ะแก ประหม่าเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ได้ตื่นเต้นนะ แต่แบบประหม่านิดนึงว่าแบบ คือเราเป็นชะนีสาวที่แบบกระเลวกระลาดอยู่แบบประมาณ 35 ปีจะ36 ปีนึกออกปะ นะวันหนึ่งอะเต็มที่ตัดตอนเด็กออกอะตัดไปว่า 20 ปี นะวันหนึ่งจะต้องไปมีครอบครัวมันก็แปลกอยู่ ไม่คุ้นชิน ไม่คุ้นชิน ความรู้สึกที่ต้องตื่นมาตอนเช้าแล้วเห็นหน้าผู้ชายสักคนหนึ่งแบบ เกือบทุกวัน ที่ใช้ชีวิตที่เหลือต่อจากนี้ และผู้ชายก็ต้องเห็นหน้าฉันชะนีสาวเสียงแป่นทุกวัน คือแต่งตาอะไรอ่ะ คือข้างบนยังไม่ได้ทำไง ทำกับข้างล่างมันก็จะหน้าแปลกๆนิดนึง ก็แอบไม่คุ้นชิน พ่อกับแม่ฉันไม่เห็นจะใจหายเลยตอนเนี้ย อยากถามความรู้สึกมากว่าพ่อกับแม่รู้สึกอะไรบ้างไหมคะ หรือว่ายัง ไม่รู้ตัว คือ IQ พอพัฒนายุใจหายไปนำก่อนพ่อกับแม่ฉันอีก เราม้วนผมไหมเดี๋ยวก็ชิน พ่อใจหาย แต่หนูยังไม่ย้ายบ้านนะ คุณเจนฮัลโหล ถึงแล้วเหรอ อ๋อเดี๋ยวหนูลงไปก็ได้ พ่อถึงแล้วอ่ะ <laughs> คือแต่งหน้ายังไม่เสร็จทำไง โอ้ my god เธอทำไงอ่ะ คือต้องไปอ่ะแล้วพาพวกเธอลงไปไม่ได้ปะ คือยังไง หรือให้พ่อแจ้งชื่อ พ่อแจ้งชื่อก่อนได้ปะ พี่บอลต้องเอาของไปด้วยอ่ะ พ่อแจ้งชื่อเขาก่อนได้ปะ ใช่จองไปในชื่อแม่ ชื่อแม่จ้าแต่ว่าแก้มหมูเป็นคนจอง เออชื่อจริงลองแจ้งชื่อจริงไปก่อน หาพ่อแฟนพ่อชื่ออะไรถามหนู ลงเดี๋ยวหนูยังไม่เสร็จอีกแป๊บนึง หรือรอได้แป๊บนึง เอาไง แจ้งชื่อก่อน อยากอยู่แต่ในห้องหรือว่าออกไปข้างนอกพ่อ พารากอนไหม รถเยอะอะไรพารากอนอยู่ข้างเราเลยพ่อ ใช่รั้วติดกัน หรือว่าตอนเย็นเดี๋ยวค่อยออกไป กินข้าวแล้วเดี๋ยวให้พี่บอลมารับเดี๋ยวหนูหาให้ ที่แก้มผมจองอ่ะ ต้องรอแม่ปะหรือไม่ต้อง อืม เขาเป็นบุ๊กเดียวกับของห้องห้าอุ๊ยพูดชื่อห้องไม่ได้พ่อไลฟ์อยู่แบบนึง ปิดเสียงก่อน คือฉันต้องลงก่อน ก็ลงไปทางนี้ พอได้ ค่ะ จะทำห้องใช่ไหมคะอีกแป๊บนึงได้ไหมคะ อีกสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ บัตร
หมดเลย
ประตูเข้าบอกว่าอยู่ห้องหนูไม่ฟังหนูเลยสักคำ
แล้วเข้ามาไว้ห้องนู้นทำไม
ก็มันมีของหนูด้วยชุดน่ะ
อ๋อใช่ แล้วของพ่อทำไมมันเข้าไม่ทำไม
คือมันยังไม่ได้ห้องไงเมื่อกี้ แล้วก็ห้องหนูอยู่ข้างๆไปไหม ไปดูห้องหนูปะเดี๋ยวค่อยเดินมาห้องตัวเองมา เร็วพ่อ
นี่เอาบัตรก่อน
หนูต้องทำผมอีก หนูจะไปพารากอนนะคะพ่อไปไหม
ขี้เกียจเดิน
งั้นก็อยู่ในนี้แล้วก็สั่งอาหารได้เลย room service กด room service คำเดียวแล้วพ่อก็สั่งอาหารได้เลยตามใจแต่ไม่ไปกินข้าวตอนเย็นเหรอ
กินอย่างเดียวก็ได้
กินไหม อ่ะแต่แล้วแต่ไม่บังคับ หนูอยู่มาหลายวันละ อยู่แบบอยู่อะหนีหมาเข้าใจคำว่าหนีหมาคุณเจนคะรบกวนถอดรองเท้าด้วยค่ะ
โอ้ย
คุณเจนต้องถอดรองเท้านะคะ
พ่อเอาชุดพ่อไปห้องพ่อ
ตลกปะเอาของแม่ไปด้วยทั้งนั้นอะ
ไม่เอาให้พ่อ
คือเมื่อกี้หนูจะให้เขาอะเปิดตู้เสื้อผ้าใช่ปะแต่ไม่อยากให้เขาเปิดตกกลัวเขาตกใจเพราะว่า ในตู้เสื้อผ้ามีแต่ของเล่น
เออพ่อเอานี่มาให้ด้วย แมส
โมเดลไม่มาค่ะปู่เจนไม่ยอมให้โมเดลมา
แมสสีเดียวกันหมด เหมือนกันหมดใส่สองอัน
เดี๋ยว โอ๊ย เดี๋ยวเอาน้ำไปแช่ห้องพ่อพ่อจะได้กินน้ำไอ้ของหนู
กินไปไม่เอากินไปเถอะ
เอ้าเป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ คือหน้าแต่งไม่เสร็จแล้ววันนี้ไปไหนต่อไม่ได้ละ <laughs> คือแดดเข้าละเมื่อกี้แดดยังไม่มีเลย สาวจีนเมื่อกี้ อยู่อย่างเงี้ย อุ้ยอันนี้เราโฆษณาครีมกันแดดได้นะ เจนเขาก็มีภารกิจของเขานะคะ คืออยู่ข้างนอกเรายังวุ่นวายอยู่เนี่ยถามจริง คือหนูไปไหนหนูก็วุ่นวายเหรอ คือ พ่อใดพ่ออยู่ดีพ่อก็เอาใดมาใดตัวเองค่ะเสียงอะไรอะเหรอ พ่อเร็วพ่อมานั่งนี่เร็ว นี่ดูหนูนอนต่างบ้านต่าง ปู่
เอามาด้วย
ปิดลองปิดไดก่อนปิดไดก่อนแล้วนึง พ่อรู้ไหมว่า ปู่ไม่ได้ช่วยแค่กันผี แต่ถ้ามีใครจะทำร้ายเราอ่ะปู่สามารถเป็นอุปกรณ์ได้ เป็นไงลูกเจน ปวดหัวปะ นี่พ่อนั่งนี่พ่อนั่งนี่เร็ว พ่อเข้าไลฟ์กันเร็ว เลิกเป่าก่อนเป็นอะไรอ่ะ
เปียก
ว่ายน้ำไหม
มา คิดถึงโมเดลอยู่
โอ้ย
แล้วยังไงลงมาพอไปถึงมันขึ้นมันก็
อย่าลืมนะเดี๋ยวได้อย่าลืมเรื่องอะไรอ่ะ
ร้องไห้
อย่าลืมอะไรอ่ะ
แล้วบอกว่าพอเขาไปถึงบ้านนู้นนะ
อ๋อบิวไม่ได้เข้าด้วยค่ะ คือก็บอกว่าให้มาก็จบแล้ว
ใช่
ก็คือมาแล้วเดี๋ยว
จุ๋มมันบอกว่า
ก็ได้
จะต้องไปไทยนี่แพ็คของอะไรต่ออะไรเยอะแยะงานเยอะ อยู่บ้านดีกว่า
เพราะมัน 500-600ที่อ่ะ เอาไหนพ่อเร็วเล่าเร็วรู้สึกไงบ้างลูกเดี๋ยวพ่อร้องไห้อีกเลิกก่อน
ว่า เรื่อง
คุยอย่างอื่นที่มันไม่ใช่เรื่องซีเรียสได้ไหม
ซีเรียสสิ เสร็จแล้วเขาก็ไม่อยากไปหรอก
เราต้องไม่พลังลบค่ะ
เขาก็ไม่อยากไปหรอกใช่
พ่อ คือไม่ต้องเล่าเรื่องนี้
เออเล่าสิหน่อยพอไปถึงเสร็จแล้ว เออปู่เจน กลับ Tuesday ได้ไหม แทนที่จะกลับ Monday บอกขอเป็น Tuesday ตอนแรกไม่ยอมไปเอ้าอืม
มันเป็นเรื่องธรรมชาติของเด็ก
แล้วก็วุ่นวายมาก
บ้า เพจพับบิกไฟไหม้
เอ๊ะ ไอ้ ท่อน้ำก็ขาดยังไม่รู้ขาดเยอะ
ขาดอีกแล้ว
ขาดเยอะแค่ไหนยังไม่รู้ โอ้ไปอ่ะ
เสียตังค์อีกแล้ว
แล้วนี่นนสั่งน้ำมาให้เขาสูบเอาน้ำเราไปใช้หมดเลย รถดับเพลิงมาไม่มีน้ำมา
หา
ต้องมาเอาน้ำที่แท้งเรา
เอ้า
เกลี้ยงเกลี้ยงเลย
แล้วใครให้น้ำเราต่ออ่ะ
แกงเกลี้ยงเลย
แล้วใครต้องจ่ายเงินค่าน้ำหนูอ่ะ
เราก็ต้องจ่าย
หาแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับหนูวะ
เพราะว่าถ้าเอาน้ำที่เขาเนี่ยมันก็เอาน้ำคลองมาให้เรา
เอ้า
เออ
แล้วทำไมเขาถึงทำแบบนั้นน่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวนนท์เขาก็สั่งเสร็จแล้วอ่ะ
งง คือ โอเคทั้งซอย กลายเป็นเรา
แล้วก็มันก็เขาก็ดับทางโน้นเสร็จแล้วมันก็ไหม้ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง รถเก่งเก่งไปกันเนี่ยเขาไม่ให้เข้า ไฟมันโหมหนัก อยู่ไหน
อืม
กลับมาแล้วก็เป็นไงตกลง
คือเริ่มปวดหัวแล้วตอนแรกสนุกอยู่พอพูดเรื่องเครียดเฉยงงมะ
มัน ท่อไม่แตกใช่ไหม เออก็ โอเคก็โอเคแล้วตกลงไอ้น้ำของเราเขาใช้เราหรือเราต้องสั่งเอง
สัตว์ไม่เป็นค่ะ
เราต้องจ่ายใช่ไหม อืม อ๋อเราก็คงไม่ แล้ว อืมแต่ไฟลุกเยอะใช่ไหม อืมอืมอืมโอเค
ใช่ค่ะไฟไหม้รอบที่หมาค่ะ
อืมอืมอืมโอเคอืม พ่อมาถึงแล้วอ่ะ
แล้วทำไมเราจ่ายอ่ะ
เขาไม่จ่ายหรอกเขามาถึงเขา แต่น้ำมันไม่รั่วจริงๆถ้าเราไม่สั่งน้ำมาก็ ที่ให้สั่งเพราะว่ากันเป็นเกิดท่อแตกถ้าท่อแตก
แต่ช่างมันเถอะ
ก็ไม่มีน้ำใช้กันหมดมันก็จะอยู่กันยังไง
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ย
ถ้าไฟไหม้อย่างนี้งูเงอมันไม่วิ่งมันไม่มาที่บ้านเราเหรอ
ไอ้เมื่อยไอ้เมื่อยนี่ <laughs> มันไม่เป็นเมื่อยเลย นี่อะไร
ของเล่นหิวเหรอระวังโดนเครื่องม้วนผมนะ
หนู หนู โอ้
หิวไหม
ไม่รู้หาอะไรกินเล่นไง โอ้ยปวดหลังเลย
อ่ะ
แบกเงินแบกทอง
จะเอาอะไรก็สั่งนี่อ่ะ
โอ้
อ่ะมีข้างในขนมนี่ในห้องไม่มีอะไรกินเลยเป็นคนไดเอท
โอ้ ไม่กิน ไม่ได้กินนะ
สั่งสิ
เย็นได้กินอะไรอ่ะ
หนูจะไปห้างไงถึงถามว่าพ่อจะไปไหมหนูยังไม่ได้ให้พี่บอลกลับ คือถ้าพ่อไปมันก็แบบ ไอ้นี่ได้ไปรับไปส่งอยู่ได้นึกออกไหม จะเอายังไง
ขี้เกียจนะ
ถ้าขี้เกียจก็กินแค่ในโรงแรมพ่อลงไปกินแล้วเซ็นห้องไว้ก็ได้ มันมีให้กินเยอะแยะเลยโรงแรมอ่ะ คือเราอย่านอนเป็นซึมเศร้าอยู่แต่ในห้อง
ก็มันขี้เกียจเดิน
สั่งไงคะ
เดินแล้วขามัน
อ่ะสั่งจะเอาอะไรเดี๋ยวหนูพูดหนูโทรให้ ชอบเวลาพี่บุ๋มไลฟ์กับพ่อดูฟาดกัน ดูฟาดกันมากเอ๊ะฟังแล้วแปลกๆ
กินปลาดิบดีกว่า
ขี้ก็แตกหรอก
อืม
เดี๋ยวอืดแตก
หมอบอกให้กินปลาเยอะ
คือมันต้องไม่กินไปมีปลากระพงทอดด้วยเมื่อวานพี่พีก็สั่ง
ๆนะ ปลากระพง
ทอด
นึ่งซีอิ๊วมีไหม
นี่มันไม่ใช่ภัตตาคารเหล่าถ้าปลากระพงนึ่งซีอิ๊วไปพารากอนกับหนูไปเดี๋ยวพาไปกินไป เอาไอ้นี่มาล่ะวีลแชร์ถ้าไม่อยากเดิน
อืม
เฮ้ย
ปลากระพงทอดอ่ะ
ไปมีปลากระพงทอด
กินกับอะไร ราดน้ำปลาเหรอหรืออะไร ไม่ที่หนูสั่งอ่ะที่พี่สั่ง
ไม่รู้พี่พีเขาสั่งมากินกับอะไรไม่รู้ กินเปล่าๆนางกลัวอ้วนไง แม่เดี๋ยวมาค่ะเขาไปธุระเขามีธุระของเขาคุณลีอ่ะเดี๋ยวเขามาค่ะ
นี่ไงปลากระพง
เอาไหม
ก็ ก็น่ากินนะ
ได้แล้วพ่อก็เอาข้าวอะไรเดี๋ยวหนูสั่งให้เสร็จสับ แล้วก็เอาอะไรก็บอกหนู เออที่หลังวันไหนเบื่อหมามากๆก็นอนโรงแรมก็ได้นะเนี่ย สบายอยู่ ไม่ต้องไปต่างจังหวัดก็ได้ ขวัญถามอยู่หน่อย ขวัญจี มาไหม จะไปพารากอน นี่ฉันนอนอยู่ข้างพารากอนเลยหรือว่าเธอมานอนเล่นที่นี่ไหม คือหนึ่งคืน เอาไหม โทรหาดีกว่า เอ้าโทรศัพท์ผิดเครื่อง เอาอยู่นี่ จีมานอนไหมพรุ่งนี้ฉันไอ้นี่แล้วนะ จีคืนนี้เราจะได้นอนคุยกัน สาวสาวสาว เอาไหม ยังไง สนใจปะ ให้โทรหาไหม บอกว่ามีภาระมีหมาอยู่ ขวัญบอกว่าไปกลับก็ได้ เอาไหมล่ะพ่อไปห้างกับหนูไหม จริงถ้ามีขวัญจีไอคิว
พ่อเดินแล้วขามันไม่ขามันเดิน
ครบเซตเลย
เดินแล้วมันไม่ค่อยดี
ไปเล่นด้วยกลับดึกได้โอเค ฉันนอนแบบติดเลยอะ มา เอาอะไรอีก เอาแค่ปลาใช่ไหม
ไม่เอาอย่างเดียว
แล้วกินกับอะไรอ่ะ กินเปล่าๆเหรอ
กินเล่น
เอาข้าวปะ
ๆข้าวมาสักถ้วยกันนะ
เอาไปให้ห้องนู้นเลยเนาะ
อืม
หิวมากแค่ไหน
ก็กินปลาได้ตัว
อ่ะคุยกับคนในไลฟ์ไปก่อน เอามา จะไปสั่งให้เลยทันที
เออ ถามว่าหิวมากไหม เขาบอกกินช้างกันได้เป็นตัวเราก็บอกก็แค่กินปลาได้ตัวหนึ่ง
จะสั่งอาหารนะคะ เอาเป็นไอ้ ปลาทอด ใช่ค่ะ อ๋ออย่างเดียวค่ะ พ่อไม่เอาข้าวใช่ไหม
เอา
เอาข้าวสวยจานหนึ่งค่ะ
เอาสองจานเลยเหรอ
15ค่ะ เอาเดี๋ยวลง ห้อง ตอนจะอันถ้าถึงมานะคะ
มองไม่เห็นอะไรเลย
เรียบร้อย สะดวกสบายสบายเห็นไหมสุดๆคุณเจน ปู่เจนสวัสดีค่ะพ่อหล่อค่ะเขาบอก พ่อหล่อไม่เปลี่ยนค่ะปู่เจนใส่แว่นค่ะ พ่อผมดำหล่อเลยเห็นไหมฉันบอกแล้วเขาคิดว่าฉันแกล้งเขา
เดี๋ยว เดี๋ยวก็หายแล้วผม
พ่อหล่อเหมือนเดิมพ่อรีวิวของเล่นหน่อย
อืม
อ่ะพ่อรีวิวปูเอ้ยกุ๊บ อันนี้ดิอ่ะ
คืออะไร ของเล่นเหรอเนี่ย
เออรีวิวดิอะรีวิวสมมติว่าเอานี้ขายอะรีวิวหน่อย
รีวิวยังไง
ก็รีวิวสมมติว่าเราขายเริ่ม กล่องแพ็กเกจก่อนเริ่มก่อน เอาใหม่เอาใหม่ซ้อมทำเป็นรีวิว
ไอศครีม
ไอศครีมอะไรล่ะ
กล่องเหมือนไอศครีม
อ่ะแล้วไงต่อ
แต่เปิดออกมาแล้วมันไม่ใช่นะ เปิดออกมาแล้วมันเป็น เขา
เป็น
เรียกอะไรนะ
เทมปุระ
ฮะ
เทมปุระ
เนี่ยนะ มาจากประเทศอะไร
หาไชน่า
โอ้มาจากประเทศจีน
แต่ว่าทำตัวเหมือนเป็นญี่ปุ่น บีบได้
นี่นะครับ แต่ว่าเรามีของมั้ย
ของหมดแล้วขายเมื่อคืน
ของหมดแล้วก็เก็บที่จะมาไล่ให้เขาโชว์ให้เขาทำไมบีบเพื่อ
บีบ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 
อ๋อเอาไว้เรียกเด็ก สั่งข้าวหน่อยครับ
พักค่ะ หัวจะปวด